ค่ะกราบสวัสดีนะคะ FC แล้วก็ลูกค้าพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกท่านเลยนะคะเป็น ลูกค้าเป็น FC ของร้าน เคเอสแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่ของเรานะคะ ก็ตามคำเรียกร้องนะคะตามคำเรียกร้องแล้วก็ตามคำสัญญานะ ที่เซลล์เคยพูดไว้เนาะที่นั้นเคยพูดไว้นะคะว่า รถเกี่ยว105เนี่ยเดี๋ยวถ้าเสร็จจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะคือตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเป็น คูโบต้า DC 105X นะคะเป็นตู้แอร์เลยนะคะลูกค้าคันนี้ รถเกี่ยวคันนี้เป็นตู้แอร์นะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะรถปี 62 นะคะรถปี 62 สภาพโดยรวมตอนนี้ถือว่า ใช้งานได้นะคะใช้งานได้เต็มร้อยแล้วนะคะประมาณนี้เนาะ ก็ มีเปลี่ยนแท็กใหม่นะคะรูเลอร์ใหม่แล้วก็เช็คช่วงล่างให้ใหม่นะเช็คช่วงล่างให้ใหม่เปลี่ยนหนวดกุ้งนะคะหนวดกุ้งนี่เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเนาะให้ดูด้านหน้าทำสีให้สวยงามนะคะลูกค้าทำสีให้สวยงามนะ บางอย่างที่ยังดีอยู่นะคะยังดีอยู่สภาพการใช้งานเนี่ย80-90% เรายังคงไว้เหมือนเดิมนะคะคงไว้เหมือนเดิมนะแล้วก็จะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเป็นบางส่วนแค่นั้นเองนะคะดูปรับแต่งให้ ใช้งานได้ปกตินะคะให้ใช้งานได้ปกติให้ เอาจริงๆลูกค้าไปเนี่ยแค่เติมน้ำมันก็พอ เติมน้ำมันแล้วก็ไปเกี่ยวได้เลยนะคะรับทรัพย์กันยาวๆนะคะรับทรัพย์ขนเงินขนทองเข้าบ้านกันไปเลยนะคะ ได้ดูแท็ก ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะคะลูกค้า คันนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ สีเสือนี่ก็ยังเป็นเดิมๆนะคะตรงนี้คือเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเนาะตามนี้นะคะมันไม่ได้มีการเสียหายนะ มันไม่ได้มีการเสียหายเราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ อันนี้ช่วงท้ายมันเนาะ เดี๋ยวไล่ให้ดู ช้าๆนะคะ พื้นที่โดยรอบของร้านตอนนี้ก็คือจะแฉะๆนิดนึงนะคะเพราะว่าที่หนองกี่เนี่ยรู้สึกว่าฝนจะตกเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวจะพาไปดูอีก คันนี้เข้ามาใหม่ค่ะลูกค้า เป็นยันมานะคะ AW82 เนาะเป็นยันมาเมื่อวานเฮียประมูลเข้านะคะ เป็นรถเกี่ยวยันมาได้มา1คัน นะ อันนี้แบบเดิมๆนะคะเราขายแบบเดิมๆตามสภาพนะคะ แต่ลักษณะสภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะเอาไปก็เก็บงานนิดหน่อย นะคะไปเก็บงานนิดหน่อยก็จะมีอยู่ฝาข้างนี่เนาะฝาข้างนี่ที่ ไม่มีมานะคะ ก็ขายตามนี้นะคะตามสภาพนี้เลย รถเกี่ยวยันมา82แรงนะคะ82แรง มีใบเกิดอันนี้มาไหมหนู ปีอะไรเนาะ น่าจะปี62 63ประมาณนี้ <laughs> น่าจะปี62 63นะคะประมาณนี้ หรือถ้าต่ำกว่านั้นสูงกว่านั้นก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่า ข้อมูลมันมาไม่ครบ <laughs> นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูโดยรวมนะคะตอนนี้คือเรามีรถเกี่ยวว่างอยู่5คันนะคะลูกค้าว่างอยู่5คันแต่เอ๊ะแว่วๆว่ายันมาคันนี้มี จองกลางอากาศมาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอให้ลูกค้าที่เขาจะดูเนี่ยเข้ามาก่อนนะ ก็มีจองกลางอากาศมาแล้วล่ะ นะคะคันนี้ ถัดมานะคะตัวนี้ DC 70นะคะ รถเกี่ยวคูโบต้า DC 70อันนี้เราขายตามสภาพเนาะ ขายเดิมๆเลยค่ะตามสภาพ รถปี 60 นะคะเล่มทะเบียนชุดโอนมีให้พร้อมเลยมีบริการส่งนะคะส่งทั่วประเทศอีกเหมือนกันนะคะ สำหรับรถเกี่ยวคันนี้ DC 70 นะคะปี 60 ค่ะ โอ้ยคันนี้ติดจอง ลืมไป คันนี้ติดจองแล้วนะคะ DC 93เอ๊ะมันมีอีก อ๋อนั่นไง ตัว70แรงอีกคันหนึ่งกำลังเก็บงานอยู่นะคะแล้วก็ข้างๆกันตัวนู้นปากเกี่ยวสีน้ำเงินตัวนั้นจะเป็นตัว105นะคะลูกค้าเป็นตัว105นะ ไปไม่ได้ <laughs> มันติด ไปไม่ได้ให้ดูในระยะไกลแล้วกันนะคะ ก็จะมี105นะคะ2คัน70 2คันนะคะ105 2คัน70 2คันแล้วก็จะมียันมา82 1คันนะคะสำหรับตอนนี้ที่ว่างอยู่นะลูกค้าที่สนใจนะคะอยากได้รถเกี่ยวไปไว้ใช้งานนะคะในฤดูการเก็บเกี่ยวปีนี้นะคะก็ ใกล้จะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะที่กำลังมองหารถเกี่ยวมือสองนะคะสภาพดีราคาถูกนะก็แนะนำค่ะมาที่ร้าน เคเอสแทรกเตอร์ ของเราได้เลยนะคะร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่ค่ะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จะโทรสอบถามก่อนก็ได้นะคะที่เบอร์ 0892832911 นะคะ 0892832911 นะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์ของฝ่ายขายนะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยเนาะก็จะเป็นเบอร์ 36097 นะคะ 0936936097 ค่ะ เคเอสแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่นะคะ ที่ร้านเราขายรถไถนะคะ รถไถมือสอง อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสองนะคะ รถเกี่ยว รถเทรลเลอร์นะคะ ลูกค้าที่สนใจก็แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะหรือจะโทรมาสอบถามเราก่อนก็ได้นะคะ แอดไลน์เพื่อให้เราปักหมุดให้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ